เมื่อไหร่ล้มเลิก ท่านเจอแน่นอนคือล้มเหลวในธุรกิจออนไลน์เลยจริงนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าไปล้มเลิกทำทุกวันเนาะเอาใจทุกท่านเป็นกำลังใจเพราะว่าหนึ่ง ล้มเหลว กับประสบความสำเร็จมันอยู่ด้วยกันมันอยู่ฝั่งกันเป็นพี่เป็นน้องกันมันอยู่ฝั่งเนี้ยฝั่งเดียวกันนะ ล้มเหลวกับสำเร็จมันอยู่ฝั่งเดียวกัน เออมันอยู่ฝั่งเดียวกันล้มเหลวกับล้มเลิกอ่ะ แต่สิ่งที่อยู่ตรงข้ามกับล้มเหลวกับสำเร็จคืออะไรฮะ ล้มเลิก เมื่อไหร่ท่านล้มเลิกปุ๊บยังไงก็เจอแน่นอนคือล้มเหลว แต่ถ้าเกิดล้มเลิกทำไปเรื่อยๆๆโดยไม่ล้มเลิกนะทำต่อเนื่องทำต่อเนื่อง ทำแบบไม่หยุด ไม่ล้มเลิกนะ ยังไงเจอเนี่ยสำเร็จกับล้มเหลวอยู่แล้วไม่ต้องห่วงต้องเจอแล้วสองดู แต่เมื่อไหร่ล้มเหลวท่านอย่าหยุด ทำไป ให้มันเกิดชำนิชำนาญไอ้คำล้มเหลวนั้นเป็นครูสอน มันเป็นครูสอนเรา คิดแบบเป็น เป็น mindset แบบ growth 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 mindset คน growth mindset เขาคิดว่าการล้มเหลวเนี่ยคือเป็นครูสอน เป็นการเพิ่มทักษะให้เราเก่งขึ้นนี่แหละผมบอกไง เราต้องออกมาไลฟ์สด จาก หนึ่งพัน ผู้ติดตามให้มันครบ หนึ่งหมื่น ให้มีมีความทักษะให้ให้มีความคิดชำนิชำนาญไงนะจาก หนึ่งพัน ถึงหนึ่งถึง หนึ่งหมื่น จะเจอเหตุการณ์เยอะเลย คนดูมันน้อยคนดูข้างนอกมันน้อยจัง <laughs> จะเจอหมดแล้วเผลอในห้องเหลือสองสามคนมีบางทีก็ไม่มีสักคนเหลือศูนย์คุยคนเดียวเนี่ยต้องเจอเหตุการณ์นี้ นะใครออกมาไลฟ์สดไม่เจอเออ มีมีคนอยู่ในห้องศูนย์เนี่ยนั่นไม่ใช่นะ เออต้องเจอไม่มีคนดูเลยไม่มีคนอยู่ในห้องเป็นศูนย์ก่อน มันต้องผ่านตรงนี้ไปก่อน นะใครที่ออกมาไลฟ์สด นะเป็นกำลังใจนะยังกระทั่งต้องเจอแบบศูนย์ก่อน เออต้องผ่านตรงนี้ผมผ่านมาแล้ว ไม่มีใครสักคนอยู่ในห้องอ่ะท่านใช่ไหมนี่แหละต้องผ่าน มันไม่ใช่การล้มเหลวนะ สำหรับคนสำเร็จมันไม่มีคำว่าล้มเหลวอะอยู่ในในในพจนานุกรมอะคิดอย่างนี้เลยอันนั้นคือครูสอน เราจะได้พัฒนาเราเออนะดีไหมสี่ step หนึ่ง customer ไปสู่ product lover แล้ว product lover พัฒนาไปสู่คำว่า am product ambassador product ambassador พัฒนาไปสู่ leadership เข้าไปสู่ถึง passive user ทันทีเลยนี่คือการพัฒนา เป็นวิธีคิดวิธีการแบบเจ้าสัวเลย เมื่อลูกค้า การสร้างฐานลูกค้าทำไง ถ้าเรามาออกหน้ากล้องออกมาการไลฟ์สดเนี่ย เป็นการหาทักษะในการหาเพิ่มติดตามดีไหมให้เป็นครบ หนึ่งหมื่น แรกให้ได้ก่อนให้เกิดทำนิชำนาญ และจากหลังจากนั้นท่าน หนึ่งหมื่น ต่อไปให้ถึง หนึ่งแสน นี่แหละนั่นแหละถ้าจะเอามาต่อยอดธุรกิจในช่วง หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งแสน แล้วแต่ท่านถ้าจะต่อยอดที่หมื่นหรือ สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น แต่ให้ดีลูกพี่แนะนำให้ ห้าหมื่น เพราะไงครับ เพราะ ห้าหมื่น ผู้ติดตาม จะมีจำนวน ฟังนะฮะ จะมีจำนวน customer แค่ สิบ เชื่อหรือยัง นี่ผมจะเข้าสู่ customer ทำไมถึงมีสิบอ่ะ หนึ่งหมื่นก็มีแค่หนึ่งพัน คือเป็น customer ท่าน เห็นยัง และการที่จะพัฒนาไอ้ customer ท่านเป็น product lover มันมีแค่ห้าเอง เหลือห้าคนนะ เออเหลือห้าคนเองและห้าคนไม่รู้จะจะเป็น product lover ท่านกี่ปีอะกี่เดือนไม่รู้อะ เดี๋ยวปีหน้าเขาเปลี่ยนไปยี่ห้ออื่นก็เป็นไปได้ เพราะนั้น product product lover ห้าคนเนี่ยต้องพัฒนาเป็นอะไรเป็น product ambassador หรือแค่เหลือแค่สามคนเอง เนี่ยเหลือแค่สามคนเอง ทำกันมาแล้วเออพวกท่านเดี๋ยวเอาใหม่เนาะเดี๋ยวท่านที่เข้ามาจะได้เข้าใจทำไมต้องมีคำว่า passive user มันเกิดจากอะไรเกิดจากเนี่ยตัวเลขเนี่ยทำไมต้องหาผู้ติดตามเยอะๆไง ผู้ติดตามคือ ตัวบ่งบอกถึงขั้นมีความแข็งแกร่งที่จะวางธุรกิจต่อยอดธุรกิจได้เมื่อไหร่ได้เร็วแค่ไหนยิ่งดีนะจำตัวเลขผมไว้เลย นะ สิบเปอร์เซ็นต์ แรกจะเป็น customer ท่านก่อน นะฮะ product lover จะเหลือห้า คน product ambassador จะเหลือแค่สามคน สามคนนี้นะ จะกลายเป็น leadership ท่าน นั่นคือ leadership ท่านแล้ว เท่ากับ leadership เท่ากับ passive user ท่านเลย เป็นแค่นี้ หนึ่งหมื่นนะ เหลือหนึ่งพัน แล้วเหลือเหลือห้าร้อย เหลือสามร้อยมันน้อยอยู่นะ สามร้อยถือว่าท่านมีสาขาในตำบลมันยังไม่เท่ากับร้านสะดวกซื้อ ร้านสะดวกซื้อร้านหนึ่งอ่ะท่านเห็นไหมในตำบลหนึ่งมีเป็นหลักหมื่นนะ ที่เขาบริการ ลูกค้าในตำบลอย่างเช่นของเจ้าสัว เขาถึงอยู่ได้ไง ร้านสะดวกซื้อทำไมไม่ปิดทำไมยังทำการงานยังมีการขายต่อเนื่องอยู่เพราะว่ามีจำนวนผู้ลูกค้าเยอะไง แต่เมื่อไหร่ลูกค้าน้อยลง ปิดเลยนะมีเหมือนกันฮะร้านสะดวกซื้อบางแห่งปิด เพราะคนมันน้อยไงไม่คุ้มต่อค่าน้ำค่าไฟค่าใช้จ่ายต่างๆเช่นเดียวกัน เรามาออกมาเนี่ยเราสร้างผู้ติดตามเยอะๆเอาเยอะไว้ก่อนดีไม่ดีนะทุกท่านดี